เราขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกการรับชม การติดตามและยอดไลค์ที่เป็นกำลังใจ ฉลอง หนึ่งหมื่น ซับด้วยซีรีส์ใหม่กับอุบัติเหตุที่มูลค่ามหาศาล part ที่ หนึ่ง อันดับที่ ห้า ที่ประเทศไทยบ้านเราเองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการ ถนนสายสุขุมวิทฝั่งขาเข้าตลาดปากน้ำ มีหญิงรายหนึ่งขับกระบะด้วยความเร็ว แถมไม่ชำนาญเส้นทาง แหกโค้งชนเสาไฟล้ม ทำให้เสาไฟอันอื่นพากันล้มไปถึง สิบสี่ ต้น ทับสะพานลอยพังไปหนึ่ง ทับรถข้างทางกับเพื่อนร่วมทางอีก แปด คัน โชคดีมีผู้บาดเจ็บแค่ เจ็ด คน ไม่มีใครเสียชีวิต แต่การไฟฟ้าจ่อฟ้องหญิงรายนี้ถึง ยี่สิบ ล้านบาทมันเป็นอุบัติเหตุ สงสารสาวรายนี้มากๆ นี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมควรเอาสายไฟลงดิน อันดับที่ สี่ ที่ฮ่องกง พ่อแม่ลูกพากันเที่ยวมหากรรมของเล่น เค เค Plus ในห้างสรรพสินค้า แต่หนูน้อยเดินหลบผู้ที่เดินสวน ทำให้เซไปโดนตุ๊กตาเทเลทับบี้ทองคำ จนล้มแตก ทำเอาคนทั้งงานช็อกไปตามๆกัน เพราะตุ๊กตาตัวนั้นมูลค่า ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทไทย พนักงานกล่าวหาว่าหนูน้อยจงใจผลักตุ๊กตาล้ม พ่อแม่ก็กัดฟันรูดบัตรเครดิตชดใช้ค่าเสียหายไป ทัวร์ก็ลงพ่อแม่คู่นี้ว่าทำไมไม่ดูแลลูกให้ดี แต่มีนักสืบออนไลน์ไปค้นวีรกรรมของร้านขายของเล่นนี้ ปรากฏว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาเอาของเล่นราคาหลายแสน มาวางไว้โดยไม่มีการป้องกันใดๆ เพื่อจงใจให้เหยื่อมาทำพัง และเรียกร้องค่าเสียหาย พอกระแสตีกลับทางร้านก็ต้องยอมออกมาขอโทษ และคืนเงินผู้ปกครองจำนวนเต็ม นี่ต้องขอบคุณพลังโซเชียลมากๆ ไม่งั้นคงเป็นตาบาปหนูน้อยไปอีกนาน อันดับที่ สาม ทุกคนคงทราบว่าของในพิพิธภัณฑ์มักจะเป็นของเก่าแก่และประเมินมูลค่าไม่ได้ แต่ในปี สองพันสิบห้า ที่กรุงไทเปไต้หวัน กลุ่มนักเรียนมาทัศนศึกษาชมงานศิลปะ แต่มีเด็กชายเสื้อสีฟ้า เดินสะดุดสแตนรั้วกั้นเซ เอามือไปเท้าโดนภาพศิลปะปอโปราที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า สามร้อยห้าสิบ ปีจากประเทศอิตาลี ขาดเป็นรูกำปั้นพร้อมกับกระป๋องโค้กมูลค่าเสียหายถึง หนึ่งจุดห้า ล้าน ทำเอาครูและนักเรียนหน้าเสียกันยกใหญ่ แต่โชคดีทางพิพิธภัณฑ์ไม่ติดใจเอาความอะไรนอกจากตักเตือน ปิดทำการครึ่งวันเพื่อซ่อมแซม ควรจะใส่กรอบอะคริลิกและวางรั้วให้ไกลกว่านี้อีกนิดนึง อันดับที่สอง นายวิลเลียมสโลคิน เขาเป็นอดีตนักเบสบอลมือโปร และนักเขียนชื่อดัง มีงานอดิเรกเป็นนักชิมไวน์และสะสมไวน์ ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เขาไปงานประมูลไวน์ที่โรงแรม Four Seasons เพื่อประมูลไวน์อายุ สองร้อย ปี ยี่ห้อ ชาตูมากรู ปี หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด การประมูลเริ่มต้นที่ สามหมื่น ดอลลาร์ และไปจบที่ ห้าแสน ดอลลาร์ และนายวิลเลียมก็ชนะการประมูลไป ในระหว่างที่ไปรับไวน์ เขาได้ทำไวน์หลุดมือตกพื้นแตก ห้าแสน กระจายเกลื่อนพื้น ทำเอาคนทั้งทีมงานและผู้ติดตามอ้าปากกันทั้งห้อง ก่อนที่จะเอานิ้วปาดคราบไวน์และขึ้นมาชิม ทิ้งท้ายไว้ว่ารสชาติไม่เห็นอร่อยเลย ตั้ง ห้าแสน อันดับที่หนึ่ง ถ้าพูดถึงองค์การนาซาก็เป็นหน่วยงานที่เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ ฉลาดหลักแหลม และมีความรอบคอบสูง แต่ในปี สอ องพันสาม องค์การ NASA ได้ร่วมกับ จี โอ อี เอส หรือ Geostationary and Polar Operational Environment Satellites สร้างจานดาวเทียมเพื่อปล่อยสำรวจขั้วโลกเหนือ ซึ่งมูลค่าโครงการนี้ใช้งบไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือราวๆประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท หลังจากที่พวกเขาประกอบสำเร็จก็ได้ทำการตรวจครั้งสุดท้ายก่อนเคลื่อนย้าย แต่มีวิศวกรท่านหนึ่งลืมใส่น็อตกลับเข้าไปเพียง สาม ตัว น็อตแค่ สาม ตัวคงไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โต แต่เปล่าเลย ตอนเคลื่อนย้ายเพียงแค่ยกทำจานดาวเทียมหักครึ่ง ล้มคาห้องประกอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านที่ทำไปเกือบ สี่ ปี พังลงในพริบตา ประเมินค่าซ่อมแซมล่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้าน รวมกันเป็น สองร้อยสี่สิบสี่ ล้าน หรือ แปดพันสี่ร้อย ล้านบาท แทบซื้อใหม่ได้เลยอีกจานหนึ่ง ทีมวิศวกรโดนหักเงินเดือนไปเท่าไหร่เนี่ย อย่างน้อยจานดาวเทียมพังตอนนี้ก็ดีกว่าไปพังตอนอยู่บนชั้นบรรยากาศ เงินทองเป็นของมีค่า ทำอะไรก็ระมัดระวังรอบคอบ ไม่มีใครอยากติดหนี้หัวโต หรือชดใช้ค่าเสียหายยันลูกบวช อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ